สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ ถึงเวลาจะโชว์ผลงานแล้วเนาะ FC นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะติดตั้งไฮดรอลิกนะ FC <laughs> สุดท้ายกลายเป็นอย่างนี้เฉยนะ FC นะ หนังยางมัดเอา สุดท้ายนะ FC ไฮดรอลิกไม่ต้องแล้วพี่น้องเลยนะครับ ก็เอาหนังยางมัดเอานะ FC ทุกท่านนะ เป็นรถประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะ FC นะครับ เอาไว้ใช้ดันหญ้าดันอะไรนะ ทดลองครั้งแรกนะ FC จะใช้งานได้ผลหรือเปล่านะ โอ้ ดันดินได้ด้วยนะ FC นอกจากดันหญ้านะ โอ้ ดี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 นะ นี่นะ FC ระบบไฮดรอลิก ถ้าเราอยากให้มันดำลงเราก็เหยียบนะฮะ เหยียบตรงนี้ นี่เห็นไหม โอ้ ง่ายเลยนะ FC เดี๋ยวโชว์สักหน่อย ตรงนี้มันเป็นหลุมนะ FC เดี๋ยวเราจะมาถม น้ำมันชอบขังตรงนี้นะ FC น้ำมันชอบขังเนาะ เราจะถมนะหลุมตรงนี้ให้ FC ได้ดูได้ชมกัน ผมก็ทดลองใช้ครั้งแรกนะ FC ดูมันจะทำงานได้หรือเปล่า ก็ตอนแรกว่าจะติดอันใส่อันตัวไฮดรอลิกมาช่วยนะ FC แต่ว่ารถมันเตี้ยเกิน มันติดไม่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะดันดินตรงบริเวณเนินๆนี้นะ FC ดันตรงบริเวณเนินๆนะฮะ เหมือนจะใช้งานได้นะนี่ ลากถอยหลังดูก่อน โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ FC แบบนี้ก็ปรับดินสบายเลย โอ้ หญ้าก็ออกหมดเลยนะ FC ดันแบบนี้แล้วหญ้าออกเลย อันนี้เอาดินมากองกันไว้ตรงนี้นะพี่น้อง นี่นะ FC ถ้าเราอยากให้มันเข้าลึกเราก็เหยียบมันไปนะพี่น้อง ตรงนั้นมันเป็นหลุมนะ FC เวลาฝนตกมาแล้วน้ำชอบขัง มา เป็นหลุมดีนัก โอ้ ถ้าใช้มือโยกเหมือนตอนแรกๆ น่าจะดีกว่านะ FC รู้สึกว่าใช้เท้าเหยียบเนี่ยมันไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่ ต้องใช้ระบบแบบมือโยกเหมือนรถไถทั่วไปเนาะ ใช้เท้าเหยียบนะมันไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่ โอ้ ใช้ดีอยู่นะนี่ FC เนี่ยดันหญ้าออกเลยนะ FC หญ้า ใช้ดีนะ FC โอ้ แป๊บเดียวปรับดินตรงนี้ได้เลย โอ้ ดีดีดี FC เหมือนรถไถเลย จบนะพี่น้อง ตรงนี้นะ เป็นจุดที่มันต่ำเนาะ นะครับ เป็นจุดที่ต่ำนะ FC เวลาฝนตกมาน้ำมันก็จะขังนะครับ น้ำมันจะขังตรงนี้นะ ผมก็ได้ลากโกยเอาดินนะ ตรงโน้นตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะ FC ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ผลงานก็โอเคนะ เห็นไหม สังเกตดูว่าถูหญ้าออกหมดเลยนะครับ FC เดี๋ยวจะหาถูหญ้าแถวๆขอบเนี่ย ตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็นอะไร เดี๋ยวผมก็จะดันดินใส่เพิ่มนะ FC เพราะไม่ได้เติมน้ำมันเนาะ ชาร์จไฟเอา มันก็ไม่กินไฟมากนะ ไอเนี้ยนะครับ ก็ผมชาร์จทุกวันตอนที่อยู่จำปาดงเนี่ย หมดค่าไฟไป 300-400 เองนะ FC คือชาร์จทุกวันนะ ขี่ตลอดทั้งวันน่ะ มันประหยัดไฟดีนะ อ๋อ เดี๋ยวก็พา FC ไปถูหญ้าก่อน ไปถูหญ้านะครับ ตามบริเวณขอบสระเนาะ ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ FC เดี๋ยวไปหาถูหญ้าถูอะไรก่อน โอ้ สบาย FC ไม่ต้องเหนื่อย ตอนแรกผมต้องใช้แขนอีกข้างหนึ่งโยกนะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะ เอาเท้าเหยียบอย่างเดียว เห็นไหม หญ้าออกเลยไหม รากออกเลยไหมนะ รากออกเลยเห็นไหม เห็นไหม รากออกเลย FC ใช้ดี ดันโยเห็นไหมเนี่ย ผมดันไปดันมา พวกหญ้าพวกอะไรออกหมดเลยนะ FC นี่ นี่ ถูไปถูมาทุกวัน รับรองหญ้าไม่ขึ้นนะ FC นี่ FC สามารถถูแบบกองไม้กองอะไรได้ด้วยนะ FC เห็นไหม นี่ปลวกมันกำลังจะทำรังนะ FC นะ นี่เห็นไหม ปลวกมันกำลังจะทำรัง นี่เห็นไหม นี่ปลวกมันกำลังจะทำรังตรงนี้ เราจะไม่ให้มีปลวกนะ FC เราก็ดันมันทิ้งนะ เราดันจอมปลวกออกนะ FC เนี่ย จอมปลวกก็หลุดออกแล้วนะพี่น้อง ต้นมงต้นไม้ใบหญ้านะ ตายหมดไม่เหลือนะ ดัน นี่ FC เอฟซี เห็นไหม เห็นไหม หญ้าตาย เอฟซี ดันมันทุกวันอ่ะ หญ้ามันไม่เกิดหรอกนะ นี่นะ สบาย ไม่ต้องเหนื่อยโยกนะ เอฟซี ดันเอาเลย ตรงนี้มีน้ำนะ ต้องดัน สบาย เอฟซี ดันหญ้าดันอะไรสบายทีนี้ หญ้าไม่เกิดพี่น้อง นี่คือดันหญ้านะ เอฟซี ให้หญ้ามันเกิดนะฮะ ตอไม้ เจอตอไม้พี่น้อง โอ้ เว้นไว้ก่อนตอไม้ เจอตอไม้ใหญ่พี่น้อง แรงรถไฟฟ้ามันไม่ถึงเนาะ ดันดินลึกไม่ได้ นี่สิ นะ เท่านี้ก็โอเคแล้วล่ะ ดีกว่าเราไปเอาจอบไปเกลี่ยเอา นี่สิ ดันหญ้าดันอะไรต่างๆ นะ สบายพี่น้อง เห็นไหม รอยรถผมดัน โอเคครับ FC ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะทุกท่าน สวัสดีครับ